พญานาคกับคนล่าปลาณหมู่บ้านริมแม่น้ำโขงอันเงียบสงบ มีชายหาปลาผู้หนึ่งชื่อนายมั่น เขาเป็นคนยันขันแข็งออกเรือหาปลา แต่เช้ามืดค่ำไหนก็นอนนั่น ชีวิตของนายมั่นผูกพันกับสายน้ำโขงมาตั้งแต่เกิด เขารู้จักทุกซอกทุกมุมของแม่น้ำแห่งนี้รู้ว่าปลาชุกชุมที่ใด และรู้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ แต่นายมั่นก็ไม่เคยย่อท้อ เพราะปลาที่หาได้คืออาหารหล่อเลี้ยงชีวิตเขาและครอบครัว วันหนึ่งขณะที่นายมั่นกำลังทอดแหอยู่กลางแม่น้ำ เขาสังเกตเห็นความผิดปกติบริเวณที่เขาเคยจับปลาได้มากมาย กลับว่างเปล่าเขาแปลกใจมาก เพราะปกติแล้วบริเวณนี้จะเป็นแหล่งปลาชุกชุมเสมอ นายมั่นพยายามทอดหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว เขาเริ่มรู้สึกกังวล เพราะหากไม่ได้ปลาวันนี้ ครอบครัวของเขาจะต้องอดมื้อกินมื้อ ในขณะที่นายมั่นกำลังหมดหวัง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามลม เสียงนั้นฟังดูอ่อนโยนและน่ากลัวในเวลาเดียวกันนายมั่นขนลุกซู่ เขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่เขารู้สึกได้ถึงพลังอำนาจบางอย่างที่แฝงอยู่ในเสียงนั้น เจ้าจงหยุดการกระทำของเจ้าเสียหากเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ เสียงนั้นกล่าว นายมั่นตกใจกลัวจนแทบสิ้นสติ เขารีบเก็บและพายเรือกลับเข้าฝั่งทันที เขาไม่กล้าที่จะอยู่กลางแม่น้ำอีกต่อไป เมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ภรรยาฟังภรรยาของเขาตกใจมากเช่นกัน นางเชื่อว่าเสียงที่นายมั่นได้ยินนั้น เป็นเสียงของพญานาคผู้ปกป้องแม่น้ำโขง วันรุ่งขึ้นนายมั่นตัดสินใจที่จะไปขอขมาต่อพญานาค เขาเตรียมเครื่องบูชาต่างๆ เช่นดอกไม้ธูปเทียนและอาหารคาวหวาน จากนั้นเขาก็พายเรือไปยังกลางแม่น้ำโขงอีกครั้ง เมื่อถึงบริเวณที่เขาได้ยินเสียงกระซิบเมื่อวานนี้ เขาก็เริ่มกล่าวคำขอขมา ข้าแต่องค์พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าขอน้อมกายกราบขออภัย ที่ได้ล่วงเกินท่านโดยมิได้ตั้งใจ ข้าพเจ้ามิได้มีเจตนาที่จะทำลายทรัพยากรของแม่น้ำแห่งนี้ ข้าพเจ้าเพียงแต่ต้องการหาปลาเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น หากข้าพเจ้าได้กระทำสิ่งใดที่ไม่สมควร ข้าพเจ้าขอให้ท่านโปรดอภัยให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด นายมั่นกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ หลังจากที่นายมั่นกล่าวคำขอขมาลง ก็เกิดปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์ขึ้นน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มปั่นป่วน และเกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากผิวน้ำ จากนั้นร่างของพญานาคก็ปรากฏขึ้น พญานาคเขามีรูปร่างสง่างามลำตัวยาวใหญ่ เกล็ดสีทองร่ำดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่นายมั่น นายมั่นตกใจกลัวจนแทบสิ้นสติ แต่เขาก็พยายามตั้งสติและกล่าวคำทักทาย สวัสดีท่านพญานาค พญานาคมองมาที่นายมั่นด้วยสายตาที่อ่อนโยน จากนั้นก็กล่าวด้วยเสียงก้องกังวาน เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดปลาในแม่น้ำจึงน้อยลง นายมั่นส่ายหน้าข้าพเจ้าไม่ทราบเลยท่านพญานาคตอบว่า เป็นเพราะพวกเจ้ามนุษย์โลภมากจับปลามากเกินความจำเป็น เขาทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาหากเจ้ายังคงทำเช่นนี้ต่อไป ในไม่ช้าปลาในแม่น้ำก็จะหมดไป นายมั่นรู้สึกสำนึกผิด เขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นการทำลายทรัพยากรของแม่น้ำ ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะไม่จับปลามากเกินความจำเป็นอีกต่อไป ข้าพเจ้าจะดูแลรักษาแม่น้ำแห่งนี้ให้ดีที่สุด นายมั่นกล่าวด้วยความตั้งใจจริง พญานาคพยักหน้าข้าจะให้โอกาสเจ้า แต่เจ้าต้องรักษาสัญญา หากเจ้าผิดสัญญาข้าจะลงโทษเจ้าอย่างหนัก จากนั้นพญานาคก็ดำลงไปในแม่น้ำหายลับไป นายมั่นพายเรือกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ตั้งแต่นั้นมานายมั่นก็กลายเป็นคนใหม่ เขาจับปลาพอเลี้ยงชีพ และช่วยดูแลรักษาแม่น้ำโขง เขาปลูกต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำเก็บขยะ และรณรงค์ให้ชาวบ้านเลิกจับปลาด้วยวิธีที่ทำลายล้าง ทำให้ปลาในแม่น้ำโขงกลับมาชุกชุมอีกครั้ง เรื่องราวของนายมั่นและพญานาค กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันสืบมาในหมู่บ้านริมแม่น้ำโขง สอนให้ผู้คนรู้จักความเมตตาความรับผิดชอบ และความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพราะหากเราดูแลรักษาธรรมชาติธรรมชาติก็จะตอบแทนเรา